สวัสดีค่ะ สบายดี มาพบกับหยิมในช่อง Yumyim Channel วันนี้หยิมก็มีเพลงเพราะๆที่จะมา reaction ให้ทุกคนฟังค่ะ นั่นก็คือเพลงอยากได้มากอดนะคะ TEMPLE-BOY นะคะ featuring กับ GX2 ค่ะทุกคนจ๋า เพลงนี้นะคะออกมาวันที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ตอนนี้มียอดวิวที่ 103,000 วิวแล้วค่ะ เพลงจะเพราะจะสนุกขนาดไหนไปฟังกันเลยจ้า
Temple Boy GX2.
ว้าวสาวสวยค่ะทุกคน สาวเราสวยเนาะแบบว่าผิวขาวออร่ามากอะ สวยน่ารักมากเลยค่ะ ขาวมาก
เขินอายเขินอายเขิน
ดูแล้วยิ้มตามเลยน่ารักสดใสมาก
อากาศมันหนาวอยากได้เจ้านั้นมากอดใจตรงนี้มันโคตรจะเหงาบ่ว่าปีใดก็เหงาตลอดเลยอยากได้เจ้านั้นเข้ามาเพื่อจะ
น่ารักอ่ะ
support ใจตรงนี้ถ้าได้เจ้าแล้วให้เว้าตรงๆให้คงต้องรอดตา
เจ้านั้นงามแท้หรือเจ้างามย้อนว่าฟิลเตอร์อันนี้หักเจ้าอีหลีเด้อเจ้าโด่งดังและเต้นเพลงอยู่ใน
ได้เจ้าแล้วไอ้คงต้องรอดตายเนาะ
TikTok จะมักฟังเพลงสไตล์แต่แบบฮิปฮอป เห็นเจ้าในคลิปไอ้กดใจแบบบ่รอซา หวังว่าเจ้านั้นจะรอท่าไอ้เห็นเจ้านั้นอยู่ไกลเจ้าน่ะหักแบบมีออร่า ไอ้ธรรมดาเป็นประชาชนบ่แม่นพนักงานน้องคนงามก็คงบ่ต้องการได้แต่แนมและแยงไปวันๆที่แซดไปหาก็ยันแต่เจ้าบ่ตอบมาเฮ็ดจังได้ถ้าหากว่าเจ้าบ่ตอบลาในชีวิตอ้ายอยากมีเจ้ามาห่วมทางบ่ให้ไปไสจะมีนางตลอดกา
เจ้าน่ารักแบบมีออร่า สวยออร่าจริงๆค่ะ
อากาศมันหนาวอยากได้เจ้านั้นมากอดใจตรงนี้มันโคตรจะเหงาบ่ว่าปีใดก็เหงาตลอดเลยอยากได้เจ้านั้นเข้ามาเพื่อจะ
ล
support ใจตรงนี้ถ้าได้เจ้าแล้วให้เว้าตรงๆให้คงต้องรอดตาเจ้าฮิตแล้วก็ฮอตอยู่ใน TikTok อยากให้เจ้านั้นมามักคนแบบกิ๊กก๊อก
ออร่ามากแบบ
หน้าตาบ้านนาแต่มักฮิปฮอปอ้ายเว้าตรงๆเลยเจ้านั้นโคตรฮอต
สดใสอ่ะน่ารักนะคะ
อ้ายธรรมดาอ้ายเป็นวัยรุ่นที่มักฟังเพลงเมกาอยากให้ตัวเจ้ามาสนใจและเมตตาเพราะว่าคนนี้น่ะเป็นลูกชาวน
เจ้านั่นเลยเจ้าโคตรฮอตเนาะ
Baby เอิงเอ้ยอยากได้เจ้าคนงามๆนั้นมานอนเคียง ลมหนาวก็เริ่มเข้ามาบ่อยากนอนผู้เดียว
อยากได้คนงามๆมานอนเคียงโอ้ยคนจะฟินอะเนาะ
ก็เพราะว่าปีที่ผ่านในบ่มีคนเคียง แต่ลมเย็นๆแบบนี้มากอดกันถึง
เจ้านั้นงามแท้หรือเจ้างามย้อนว่าฟิลเตอร์อันนี้หักเจ้าอีหลีเด้อเจ้าโด่งดังได้เต้นเพลงอยู่ใน TikTok
น่ารักมา ก
จะมักฟังเพลงสไตล์แต่แบบฮิปฮอป เห็นเจ้าในคลิปไอ้ก็ใจแบบบ่รอซา หวังว่าเจ้านั้นจะรอท่าไอ้เห็นเจ้านั้นแต่ไกลเจ้าน่าหักแบบมีออไลน์เจ้าไปสู่ขาวดี ขอวอนสุภาพสตรีเจ้าจงเห็นใจไอ้แน่คนดีอากาศมันหนาวค่ำคืนราตรีถ้าหากว่าเจ้ามีแฟนแล้วไอ้ก็คงบอกกล้าเข้าไปทักดอกแต่ความงามของเจ้าน่ะมันน่ากอดดึงดูดจนติดตา
ความงามของเจ้ามันน่ากอดนะคะ
ถ้าหากว่าเจ้าบ่มีไผข้างกายของไงก็ยังบ่มีใดหน้าปกเฟซบุ๊กก็ยังบ่มีไผ
อุ๊ยขนาดเป็นผู้หญิงอะเห็นแบบผู้หญิงด้วยกันยังดูแบบ
หัวใจไอ้ยังว่าง
ดูละมุนมากน่ารักมากค่ะ
เห็นแล้วมันน่าสะออนเจ้างามแท้อละซอนเจ้านั้นแม่นงามไปทั่วโลกาผู้ชายหลายคนตั้งจ้องน้องนา
น่ารักจริงๆ
อากาศมันหนาวอยากได้เจ้านั้นมากอดใจดวงนี้มันโคตรจะเหงาบ่ว่าปีใดก็เหงาตลอดเลย
เพราะว่าปีใดก็เหงาตลอดเนาะ
อยากได้เจ้านั้นเข้ามาเพื่อจะ support ใจดวงนี้ถ้าได้เจ้าแล้วให้เว้าตรงๆให้คงต้องรอดตาย
เจ้านั้นงามแท้หรือเจ้างามย้อนว่าฟิลเตอร์อันนี้หากเจ้าอีหลีเด้อเจ้าโด่งดังได้เต้นเพลงอยู่ใน TikTok
เจ้านางงามแท้หรือว่างามเพราะฟิลเตอร์ใช่ไหมคะ
จะมักฟังเพลงสไตล์แต่แบบฮิปฮอป
เขางามจริงนะเนี่ยหญิงว่าเขาสวยจริง
เห็นเจ้าในคลิปไอ้ก็ใจแบบบ่รอซา หวังว่าเจ้านั้นจะรอท่าไอ้เห็นเจ้านั้นแต่ไกลเจ้าน่าหักแบบมีออร่า
หวังว่าเจ้านั้นจะรอท่านะคะ น่ารักมากสดใส โอ้ยน่ารัก ชอบมากนะคะ จบไปแล้วค่ะอยากได้มาก่อนนะคะ นักร้องร้องดีทั้งคู่เลยนะคะ featuring กันได้ดีแล้วก็เนื้อหาเพลงนะคะก็ดูแบบละมุนนะคะน่าแบบน่าฟังมากทุกคนฟังแล้วคือรู้สึกแบบเขินตามเลยนะคะ MV ก็น่ารักผู้สาว MV ก็สวยนะคะสรุปแล้วคือลงตัวมากนะคะทุกคนจ๋าใครที่ชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หยิมด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย